คุณผู้ฟังเคยเป็นไหมคะ โมเมนต์นั้นในห้องเรียน อุ้ยในหัวนี่คำถามลอยฟุ้งเลย อยากรู้มากๆ แต่พออาจารย์บอก มีใครสงสัยไหม เข้านั้นแหละ เออปากนี่หนักกว่าหินอีกเหมือนโดนกดปุ่มปิดเสียงไปเลย
<laughs> ครับ อาการนี้คลาสสิกเลยนะ เหมือนสมองกับปากนี่เอ่อทำงานไม่สัมพันธ์กัน
จริง ได้แต่พยักหน้าหงึกๆทำเนียมไปก่อนว่าเข้าใจหมด แล้วพอก้าวขาออกจากห้องตุ๊ดโอ๊ยทำไมตอนนั้นไม่ถามไปนะ โห เจ็บใจตัวเองเนาะ วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ ไอ้เจ้าอาการปากหนักเวลาต้องถามในห้องเรียนเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่
ครับ น่าสนใจมากเลย มาลองดูกันครับ คือจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย สาเหตุมันก็เอ่อซับซ้อนอยู่นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องขี้อาย
อ้าวเหรอคะ ยังไงบ้างคะ ปกติจะคิดว่าแค่เขินๆอายๆ
ความอายก็ส่วนหนึ่งครับ แต่ลึกลงไปอีกคือหนึ่งเลย กลัว กลัวคำถามตัวเองจะฟังดูเอ่อดูไม่ฉลาด ดูแบบงั่งๆในสายตาคนอื่น โดยเฉพาะอาจารย์หรือเพื่อนที่ดูเก่งๆอะครับ กลัวโดนมองบน กลัวโดนตัดสิน
อาใช่เลย เหมือนกลัวเป็นเป้าน่ะเนอะกลัวมีสปอตไลท์ส่องมาที่เราคนเดียว ทั้งที่จริง ๆ แล้วคนอื่นอาจจะไม่ได้สนใจขนาดนั้นก็ได้มั้ง หรือบางทีก็ เออ กลัวเป็นตัวเด่นแบบแปลกๆ ไม่อยากเป็นจุดสนใจ กลัวหน้าแตก
ใช่ครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากเป็นตัวปัญหาขึ้นมา หรือแบบว่าทำให้เสียเวลาเรียนของเพื่อนๆคนอื่น ก็เลยเลือกเงียบดีกว่า ทั้งที่ตัวเองก็ยังงงๆ ไม่เคลียร์
อืม ความเกรงใจขั้นสุด คิดเผื่อคนอื่น แต่ดันลืมความสงสัยตัวเองซะงั้น
ครับ นอกจากนั้นนะ ยังมีอีกกลุ่มที่คิดว่าอืมไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลเพิ่มเองก็ได้มั้ง แต่พอเอาเข้าจริงกลับไปก็อาจจะลืม หรือหาแล้วก็ยังแบบว่าไม่เคลียร์เท่าถามตอนนั้นเลย
จริงค่ะ หาเองบางทีก็หลงทางไปไกลกว่าเดิมอีก
ใช่ครับ หรือบางคนก็อาจจะมีภาวะคล้ายๆ imposter syndrome นิด ๆ ด้วยซ้ำ คือรู้สึกว่าตัวเองยังเก่งไม่พอ รู้ไม่พอ คำถามอาจจะยังไม่เฉียบ ไม่ว้าว เลยไม่กล้าถามออกไป
โหฟังแล้วจี๊ดเลยค่ะ อันนี้ขออนุญาตแบบจิกตัวเองเบาๆ แล้วก็อาจจะเผื่อใครอีกหลายคนด้วยนะ คือเราลงทั้งแรง ทั้งเวลา ทั้งค่าเทอมมานั่งเรียนเนี่ย แต่ดันปล่อยให้ความกลัว ความเกรงใจ หรือไอ้ความไม่มั่นใจเนี่ย มาปิดโอกาสให้เราเข้าใจจริงๆอ่ะ มันน่าเสียดายมากเลยนะคะ การไม่ถามเนี่ยไม่ได้ทำให้เราดูฉลาดขึ้นเลยนะ แต่มันคือการแบบพลาดโอกาสทองไปเลย
เป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ เพราะมันคือการปิดกั้นการเรียนรู้ของตัวเองจริง ๆ ทีนี้คำถามต่อมาคือ แล้วเราจะเอ่อก้าวข้ามกำแพงความกลัวตรงนี้ไปได้ยังไง
นั่นสิคะ มีทางออกไหมคะ หรือว่าต้องยอมรับชะตากรรมไป <laughs>
มีทางแน่นอนครับ อย่างแรกเลยนะ ผมว่าต้องปรับมุมมองปรับ mindset ก่อนเลย ว่าห้องเรียนเนี่ยมันคือพื้นที่ปลอดภัยนะ คือ safe zone สำหรับการเรียนรู้ การถามคำถามเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย แต่มันคือสัญญาณว่าเราใส่ใจ เราอยากรู้อยากเข้าใจจริง ๆ ไม่มีใครรู้ทุกอย่างมาตั้งแต่แรกหรอกครับ
ปรับความคิดก่อนเลย
แล้วก็ลองเตรียมตัวดู เตรียมคำถามไปล่วงหน้าเลย จดไว้ก่อน พอถึงเวลาจะได้ไม่หล่น หรือถ้าตอนนั้นมันตื่นเต้นมากๆ ใจสั่นๆ ลองสูดหายใจลึกๆก่อน นับหนึ่งสองสามในใจ แล้วยกมือเลย คือชนะใจตัวเองวินาทีแรกให้ได้ก่อน
แค่ยกมือให้ได้นี่แหละ ด่านหินเลย
ใช่ครับ หรือจะลองเปลี่ยนมุมให้ใจเราฟูขึ้นก็ได้นะ คิดไปเลยว่าเราถามเผื่อเพื่อน เชื่อไหมว่าไอ้คำถามที่เราอ้ำอ้ำอึงอึงเนี่ยอาจจะมีเพื่อนอีกเป็นสิบคนเลยที่สงสัยเหมือนกันเป๊ะ แต่ก็ไม่มีใครกล้าถามเหมือนกัน
เออ จริง เผลอๆเป็นฮีโร่เลยนะนั่น คำถามเราอาจจะปลดล็อกให้เพื่อนทั้งห้องเลยก็ได้
ครับ แต่ถ้า เอ่อถ้ามันยังไม่ไหวจริง ๆ ยังเขินอยู่มาก การเดินไปถามอาจารย์หลังเลิกคลาส หรือลองคุยกับเพื่อนที่ดูเข้าใจก็ยังดีกว่าเก็บความสงสัยไว้คนเดียวนะครับ สิ่งสำคัญคืออย่ายอมแพ้ความไม่รู้อะครับ แล้วก็จำไว้เลยว่าคุณค่าของเราไม่ได้ลดลงเพราะการถามเลยนะ แต่มันยิ่งโชว์ว่าเราแบบกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้
ฟังแล้วมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยค่ะ งั้นคราวหน้าถ้าได้ยินเสียงสวรรค์มีคำถามไหมครับคะ ลองดูสักตั้งเนอะ ท้าทายตัวเองดูปลดล็อก skill ปากหนักเนี่ยแล้วถามออกไปเลย อาจจะไม่ได้เปลี่ยนโลกแต่เปลี่ยนความเข้าใจของเราไปเลยก็ได้นะคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็อยากฝากไว้นิดนึงว่าบางทีคำถามเดียวที่เรากล้าถามออกไปวันนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่ช่วยตัวเราเองให้เข้าใจมากขึ้นนะ แต่อาจจะเป็นเหมือนเอ่อแรงบันดาลใจเล็ก ๆ ให้เพื่อนข้างๆ ที่เขากำลังลังเลเหมือนกัน กล้าที่จะถามในครั้งต่อๆไปก็ได้นะครับ เรื่องแบบนี้มันส่งต่อพลังใจให้กันได้นะผมว่า